คนเรามีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็อืมชอบทะเล อ่ะไปเที่ยวทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนก็ชอบภูเขานะ บรรยากาศมันดี อากาศดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชอบภูเขามากๆเลย แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่ชอบ คาเฟ่ วันนี้นะครับผมเอาใจสายคาเฟ่กันทีเดียวเลยนะ วันนี้ก็จะพาทุกๆคนนะครับมา เที่ยวคาเฟ่กันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจทีเดียวนะ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีพ็อปถ่ายรูปนะครับ เป็นแนวส้มนั่นเอง วันนี้ PK travel for you นะครับ ไม่ลำบากในการเดินทางเลยนะ เพราะว่ามีเพื่อนร่วมทางใช้รถยนต์ส่วนตัวนำทางไปเที่ยวสวนส้มนะครับ คาเฟ่แห่งนี้ก็หาไม่ยากครับ อยู่ใกล้ๆกับวัดสว่างอารมณ์เลยนะทุกคนนะ ตรงนั้นคือคาเฟ่นะครับ ใครมาคาเฟ่แล้วเนี่ยก็จอดรถตรงบริเวณวัดสว่างอารมณ์ได้เลยนะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นวัดสว่างอารมณ์นะครับ ใครที่เที่ยวคาเฟ่เสร็จแล้วเนี่ยก็แวะไปเที่ยวแวะไปไหว้พระที่วัดสว่างอารมณ์ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปดูบรรยากาศในคาเฟ่นะคะ ว่าคาเฟ่นี้เนี่ยเขามีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือส้มค่ะ ส้มเยอะมากทุกคน กินแล้วจะเป็นเบาหวานไหมนะ
<laughs>
อ่ะ
บ้า
ไปดูข้างในกัน โอ้
โอ
มาถึงปุ๊บตรงนี้ก็มีพ็อปเป็นส้มเลยค่ะ
้
เป็นกระบุงส้มไว้ถ่ายรูปได้ แล้วก็
ส้มปลอมนะเนี่ย
ใช่เป็นส้มปลอม แล้วก็มีแจกันดอกไม้ด้วยอุ๊ยถ่ายสวยนะ
ที่นี่พ็อปมุมสวยหลายมุมอยู่
มุมสวยเยอะแต่ก็ไม่ได้กว้างมาก แต่มุมสวยเขาดีมาก มุมสวยเขาเยอะ คือแบบเขาทำเป็นจุดๆเอาไว้ให้ถ่ายรูปได้ เนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็นกิ่งก้านของส้ม แล้วก็แบบอ๋อ งางาเนี่ย มีตรงนี้ด้วยนี่นั่งลง ทำยังไงหรอ โอ๊ย นี่
เออเป็นพ็อปสวยเลย
เฮ้ย
เฮ้
สาวไล่ส้ม
สาม สาวไล่ส้มเหรอ
สาวไล่ส้มไล่
อ๋อ
ไล่อะไล่สาวหรือไล่ส้มอะไรอะไรวะ
แล้วก็มีมุมนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นกระจกให้สะท้อนกันนะ และที่ไคลแม็กซ์สุดนะ มันก็จะเป็นตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะสวย
ใช่แล้วก็จะมี
อันนี้ มี มีส้มใหม่อยู่ตะกร้าเดียว อันนี้ของใหม่
อันนี้เป็นกระบุงกระบุงให้
อ๋อ
ให้เอาสะพายอย่างงี้เนาะ
สะพายหลัง
เออสะพายหลังแล้วก็ถ่ายรูปสวยเฮ้ยสวยอยู่นะเธอ
อ๋อ สะพายหลังได้ด้วย ใช่
นะ
เออ สวยสวย
คือแบบสีส้มมันดูสวยอะทำอะไรเป็นสีอะไรมันก็ดูแบบ
อืม
ถ่ายกับอันไหนมันก็สวยไปหมดอะ
แต่อันนี้เริ่มเก่าแล้วนะคุณนะ นี่เริ่มเก่าแล้ว ตรงนั้นเป็นส้มใหม่
ไว้ด้วย
แล้วเขาก็จะเอาส้มติดไว้ตามต้นไม้นะครับ เหมือนเราอยู่ อ่า ไร่ส้มเลยนะ
ใช่ ส้มที่เราเห็นนี่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นส้มปลอมหมดเลยนะไม่มีอันไหนที่เป็นของจริงเลย เฮ้ยนี่นี่ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
ตรงนี้คือห้องน้ำ
ใช่ จริงๆแล้วคาเฟ่นี้เนี่ยอยู่ใกล้กันกับวัดสว่างอารมณ์เลยนะก็คือแบบจะไปคาเฟ่ก่อนก็ได้หรือว่าจะไปวัดก่อนก็ได้เดินเดินทำบุญที่วัดเหนื่อยๆร้อนๆก็มาเข้าคาเฟ่ได้ที่นี่เขามีทั้งเป็นแบบห้องแอร์แล้วก็เป็นแบบเนี่ย
อืม
outdoor อย่างเงี้ย
อืม
เออ
ห้องแอร์ก็เย็นดีเนาะ
ห้องอุ้ยห้องแอร์เย็นมาก
เพราะว่านี่มันหน้าร้อน พอเราเข้าห้องแอร์ปุ๊บโอ้โฮเย็นเลย
ใช่ ยังไงก็เย็น <laughs> เข้ายังไงก็เย็น
เขาเขาติดติดติดน้ำด้วยนะ รู้รู้สึกว่าเขาจะพายเรือได้ด้วยนะ
เออเขามีตรง ใช่มีพายเรือด้วยแล้วก็มีปลาด้วยนะ
อ๋อ มีปลาด้วย
ปลาเยอะมาก
มันไม่ปุ้มฟ้ามปุ้มฟ้ามเวลาให้อาหารนะ
เหรอ?
มันไม่แบบเหมือนปลาหน้าวัดอะ ใช่ไหม ดูดิ
ไม่ค่อยกินเนาะ อืม
มันไม่จุบจับจุบจับเหมือนอันนั้นอะ เห็นไหม เหมือนมันไม่ค่อยอดอะ
มาช่วงเย็นๆเนี่ยจะสวย เพราะว่าแดดมันจะซอฟต์
ใช่
ตอนนี้มันเป็นช่วงเที่ยงแดดร้อนมาก
แต่ แต่มานี่ก็คือช่วงเย็นนี่คือประมาณบ่ายสามนะเพราะว่าเขาปิดหกโมงเย็น
อ๋อ เขาปิดโมง หกโมงเย็นนะ
เออเขาปิดหกโมงเขาจะปิดเร็วนิดนึง
อืม เนี่ยครับ พายเรือได้นะ อย่างที่บอกไปนะครับ นี้พายเรือได้ แล้วก็มีลูกตุ้มชิงช้าตรงนั้นนะครับ แล้วก็เป็นสวนมะพร้าว วิวสวนมะพร้าวตรงนี้
พี่กรณ์อยากลงเรือ
ก็มีละแวกแค่นี้เอง ลงป่ะ
ลง
ไม่ได้กว้าง แต่ก็มี จุดให้เราถ่ายรูปอยู่หลายมุมอยู่ครับ อย่าเอาไม้ ได้ไหม
ได้
เอาไม้ก่อน เอ๊บ นี่ ไม้ อ่ะ ลงด้วย โอ้ อ่ะ โอ้ย ไปตลาดภูน้องเอ้ย
ฮะ
ไปตลาดภู
ตลาดภูไม่มีน้ำพี่
<laughs> โอ้โห มันช่างเย็นสบายอะไรจริงๆ <laughs> แดดเมืองไทยนี่มันสุดยอดจริงๆเลย อื้อหือ เนี่ยครับ ก็ให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับว่าที่นี่เขาก็พายเรือได้ ชิลๆเลยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กว้างขวางอะไรนะครับ นี่ พื้นที่เขาก็มีอยู่ประมาณแค่นี้แหละ แต่ก็ให้ความรู้สึกเราเหมือนเราพายเรือจริงๆ แล้วก็ได้ฟีลในการถ่ายรูปภาพสวยๆด้วยนะครับ เออ
ไอ้ชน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 
อ่ะ ชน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  โอ้ เสาพังพอดี ไปทุกคนพาทุกคนไปทางนั้นต่อนะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศ โอ้ สวยนะ ทาง ทางดี ทางดี
แบบดินเนอร์ได้เลย
โอ้ ดินเนอร์ ดินเนอร์ ดินเนอร์ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ทุกคน มุมนี้สวย ตรงนี้สวย อ๋อ แล้วก็ตรงนั้นครับ ตรงนั้นก็จะเป็น โอ้ สวยนะ นี่ แล้วเหมือนกับเขาจะขยายด้วยทุกคนนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นพื้นที่เขาหรือเปล่า ก็ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะครับ ที่ทุกๆคนทุกๆท่านเนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าจะไปท่องเที่ยวคาเฟ่ที่ไหนนะครับ คาเฟ่ส้มที่นี่เลยนะ ก็น่าสนใจทีเดียวเลยนะ มีพ็อปถ่ายรูปสวยๆ มีเค้กอร่อยๆนะครับ และก็เครื่องดื่มอร่อยๆเลยที่นี่ ราคาก็ไม่แพงนะครับ วันว่างๆของคุณผู้ชมนะครับ ก็ลองแวะมาที่นี่ดูแล้วกัน ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วก็แวะมาคาเฟ่แห่งนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย